สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ย มีเรื่องสำคัญมากๆนะครับกับหลักจำ หลักจำ เขาเรียกว่าอะไรหลักจำบางครั้งเนี่ยเราไปดูหลายๆแม้กระทั่งของฝรั่งเองนะที่ทำผมจะพูดของฝรั่งนะ ของต่างชาติเนี่ยเขาทำเขาได้สอนแนวคิดในการใช้หลักจำ บนบาร์ guitar เนี่ย เขาก็สอนให้จำ <laughs> แต่ที่ผมจะพูดวันนี้คือ แนะนำให้มีหลักจำ การนำความจำที่ เยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าเราจะจำได้ว่าตำแหน่ง position ของสเกล อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ หรือ arpeggio เราก็จะจำกันเป็นชุดๆนะครับแต่นั่นคือแค่ความจำนะครับทีนี้หลักจำ เอาความจำมาสร้างก่อน เขาเรียกอะไรสร้างหลักจำหรือจินตนาภาพในใจก่อนนะครับ อ่ะ ที่ผมมายกตัวอย่างที่ G minor เนี่ย นะครับเหตุผลเพราะว่ามันจะล้วงง่ายนะครับแต่ถ้ามายกที่ A minor ซึ่งก็เป็น minor scale เหมือนกันแล้วมันจะเข้าลึกนะจะเล่นยากบางทีมือ guitar บางคนก็เหมือนอย่างผมเนี่ยมันก็จะไม่มี taper ไม่มี Fillet นะ มินอะไรเขาเรียกกันนะ round and fillet ก็คือทำมนทำโค้งมนนะครับ ให้มือสามารถล้วงเข้าไปง่ายหรือบ่า contour อะไรต่างๆนะครับ จึงเอาที่ G minor นะครับ มันไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะเป็น minor อะไรนะครับ ทีนี้ ทางหลักจำอันแรกที่ควรจะต้องเป็นและมีให้แม่นนะครับ สร้างหลักอันนี้ก่อน ก็คือ เสียงหนึ่งของโดเมน minor นั่นแหละ อย่าง G เนี่ยมันก็เริ่มที่ G ฮะ แล้วก็มาใช้สเกล G minor G minor G minor คืออะไรก็คือ ครับ จริงแล้วก็มาตกตรงนี้ G minor มันก็คือ B flat นั่นเอง นะครับ B flat นะครับ มันก็คือถอยจาก C มาเต็มเสียงก็กลายเป็น B flat ก็เหมือน A minor เนี่ยฮะนี่คือ C ฮะถอยมาก็เป็น B flat เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจตรงนั้น ไอ้ตรงนั้นเป็นแค่ทฤษฎีนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญคือเอา สิ่งที่เราจำได้ทั้งหมดมาสร้างเป็นองค์ประกอบของหลักในการจำซะก่อนนะครับ เอาละเริ่ม อันนี้แบบ3โน้ตนะฮะซึ่งมันก็จะวางนิ้วให้เห็นในการสัดส่วนในการฝึกในการวางด้วย ถ้าเล่นแค่2ตัว นะครับ อะไรพวกนี้ก็ได้นะ แต่ทีนี้ ในการ จำแบบ3นิ้วเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าเป็นอะไรที่นิยมใช้ที่สุดนะครับเราได้ major scale ไม่ใช่ major scale minor scale ของ G minor เนี่ย scale minor G minor scale นี่แหละ นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้คือ G minor นะครับมาตรงนี้ คอร์ดเดียวกันคือ G minor มายังไง D minor E minor นะครับเนี่ยฮะ F minor มันก็เป็นที่ อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ ก็คือ arpeggio เองฮะ นะครับสองตัวแล้วนะฮะใกล้กัน นี่คือหลักจำนะครับ ประกอบกับหลักจำอันแรกก็คือทางเดินแบบ minor หรือ harmonic minor หรือเป็น minor blues หรืออะไรก็ได้นะมันใช้ได้หมดนะฮะ นี่คือการประกอบหลักจำนะครับ ทวนอีกทีนะใครที่มาดูแล้วมาดูกลางๆมาไล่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 สไลด์ดูนะครับก็คือหลักจำของ minor scale ก่อน นะครับ นะครับสองอันนะฮะ แล้ว minor G minor มันได้ตรงไหนอีกนะครับเอาผมให้ยกตัวอย่างง่ายๆ3 position ตรงนี้นะครับ มาแล้ว นะครับที่เล่นให้ดูเมื่อกี้คือใช้เพียงแค่องค์ประกอบในการสร้างโมดูลในการจำ ใน3คอร์ด ที่เหมือนกันแต่ต่าง position ในการจับนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็นึกถึงหลักจำในหูอันนี้คือหลักจำในหูนะครับคือทิศทางของสเกลไม่ว่าจะเป็น blue scale minor scale และ minor ก็จะเป็น harmonic minor melodic minor อะไรต่างๆแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะครับหลังจากนั้นก็เพียงแค่เป็นโหมดที่ relative เท่านั้นเองคือเริ่มโน้ต ในทางเดินของสเกลที่ไม่ใช่โน้ตโดเมนก็ได้ มันก็ยังเป็นสัดส่วนที่เรียกว่า interval scale ของ minor นะครับในส่วนเหล่านั้นอย่างเช่น นะครับ นะครับ ใช้โมดูลในการสร้าง หลักจำขึ้นมาก่อน แล้วใช้ ทิศทางของ minor scale อยู่ในโมดูลของหลักจำใน 3 ส่วนที่ผมอธิบายให้เห็นนะครับ แล้วลองเล่น ด้วยความมั่นใจในหลักจำเหล่านั้นนะครับ อย่าไปจำแค่ว่าเฮ้ยไอ้ลูกนี้เล่นอย่างนี้ เฮ้ยไอ้ตรงนี้ sweep เล่นอย่างนี้ เฮ้ยไอ้ตรงนี้เขาใช้นิ้วอย่างนี้ คุณมีโมดูลของการสร้างหลักจำคุณจะเล่นแบบ2โน้ต2นิ้ว ได้หมด นะครับ มันจะสามารถที่จะมี อย่างคนมีคนถามผมว่า tapping ยังไงไม่ให้หลุดออกจากทิศทางสเกล หลักจำอันนี้ไงฮะนะครับ รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ นะครับ นะครับ ตรงนี้คืออะไร มันก็คือ octave ของตัวนี้เอง เชื่อมต่อด้วยหลักจำของ minor scale ตรงนี้ ครับ ก็เข้าตรงนี้ เห็นไหม มัน3 position ของ triad หรือคอร์ดนี่แหละ นะครับเนี่ยฮะแล้วมันก็จะไหลเข้าหา octave ของคอร์ดเดิม ซึ่งก็อยู่ในทางเดินของ minor ทั้งหมด เมื่อเราได้ตำแหน่งเหล่านั้น มันก็ไม่ยากอะ คุณจะรู้แล้ว ตรงไหนมันจะ tapping ได้ นะครับ เล่นไปเดี๋ยวสายจะขาดนะครับ หลักจำแบบนี้นะครับ ไปฝึกกันให้ดีนะครับ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว และได้หลักจำอันนี้คุณยังสามารถไปใช้ได้ในการหากับทุกสเกล ไม่ว่าจะเป็นอะไรหลากหลายก็แล้วแต่ เพียงแต่หลังจากคุณได้ทางเดินหลัก major หรือ minor scale บนหลักจำแบบนี้นะครับ มันยังส่งผลให้คุณสามารถที่จะเล่นเลือกโน้ตที่ไม่ใช่โดเมนของทางเดินสเกล แต่จะเป็นโน้ตในตัวที่ 4 ที่ 3 ที่ 2 minor 3 minor 2 3 major อะไรใส่เข้าไปบ้าง มันก็จะทำให้คุณมีหลักเล่น หลัก improvise หลักในการที่เอามาใช้งาน ได้มหาศาลทีเดียว อยู่ที่ทิศทางและไอเดียในการที่จะเอามันมาประกอบเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในนั้น จะเป็น tapping จะเป็น arpeggio จะเป็นตีคอร์ดแล้วจิ้มแล้วแบบหรืออะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีหลักจำแบบนี้นะครับ ลองไปหาดูนะ ผมเชื่อว่าถ้าคลิปผมเนี่ยทำแล้วใครไม่พัฒนาไม่พลุฟึ่มหรือไม่เข้าใจมากขึ้นเนี่ย ผมต้องพิจารณาตัวเองนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าผมแค่พูดอย่างเดียว แล้วก็ไม่แสดงให้เห็นเนี่ยคำพูดผมก็เปล่าประโยชน์นะ พระก็พูดได้นะฮะ ไม่ต้องเล่น guitar แล้วฮะ บอกว่าโยมนะ ผมไม่ได้ว่าพระนะฮะ แต่ผมจะบอกว่าคำพูดเป็นหมื่นคำไม่สำคัญเท่า แสดงออกมาทำให้เห็นแค่ครั้งเดียว ขอบคุณครับ